วันที่ 11 เมษายน 2567 กระทรวงอุตสาหกรรมรายงานข้อมูลว่าขณะนี้พบจำนวนกากแคดเมียมที่สามารถตรวจสอบในพื้นที่ 3 จังหวัดได้แก่สมุทรสาคร ชลบุรี และกรุงเทพมหานครก่อนหน้านี้นั้นค่ะ ตัวเลขที่พบคือ 12,421 ตัน จากกากอุตสาหกรรมที่มีส่วนผสมของแคดเมียมทั้งหมด 13,800 ตัน ประกอบด้วยบริษัท J&B โรงงานประเภท 106/60 สมุทรสาครตรวจพบ 6,151 ตัน บริษัท J&B โรงงานประเภท 60 สมุทรสาครตรวจพบ 227 ตัน โกดังตำบลคลองกิ่วชลบุรี ตรวจพบ 4,391.11 ตัน บริษัทซินหงเฉิงอินเตอร์เทค 2008 สมุทรสาครตรวจพบ 1,034 ตัน โกดังคลองมะเดื่อสมุทรสาครตรวจพบ 468 ตัน และบริษัทล้อโลหะไทยแถวบางซื่อกรุงเทพมหานครตรวจพบ 150 ตันค่ะ โดยนายณัฐพลรังสิพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมได้ระบุค่ะว่า เท่ากับตอนนี้ตัวเลขที่พบทั้งหมดคือ 12,421 ตัน จากกากอุตสาหกรรมที่มีส่วนผสมของแคดเมียมทั้งหมด 13,800 ตันค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขประมาณจากการนับแต่ตัวเลขอาจจะแตกต่างกันบ้างหลังชั่งน้ำหนักแล้ว นอกจากนี้ยังบอกเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าจะมีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ข้อมูลตรงกันเกี่ยวกับกากอุตสาหกรรมและไม่ใช่แคดเมียมปกติแต่มีการปรับให้พิษลดลงใช้ซีเมนต์เข้าประกบทำให้การแพร่กระจายยากขึ้นค่ะและมีการหารือถึงการวางแผนการขนกลับก่อนขนกลับในการเก็บรักษาและการทำความสะอาดหลังขนกลับซึ่งแผนการขนส่งจะต้องดูที่ปลายทางเมื่อไปถึงควรจะต้องนำลงบ่อฝังกลบเลยและการขนจะต้องมีบรรจุภัณฑ์ที่ไม่สามารถมีน้ำเข้าได้ซึ่งจะต้องมีถุงมาหุ้มบิ๊กแบ็กอีกชั้นโดยการส่งกลับจะเริ่มหลังสงกรานต์ค่ะโดยช่วงนี้จะอยู่ระหว่างการทำแผนและการขนจะต้องปลอดภัยเป็นไปตามหลักการไม่กระทบต่อประชาชนค่ะนอกจากนี้ยังยืนยันด้วยค่ะว่าจากการตรวจสอบค่ะยังไม่พบการส่งออกกากแร่เหล่านี้ไปต่างประเทศแต่หากมีการส่งจริงจะถือว่าเป็นการลักลอบและตอนนี้ที่พบยังคงตั้งอยู่ตามที่ต่างๆในประเทศไทยค่ะ